โอ๊ยนี่พวกพี่ตั้งใจเปลี่ยนที่เล่นโทรศัพท์กันหรือไงเนี่ยฮะ นี่พี่ป๊อปพี่ทำกับข้าวอร่อยไม่ใช่หรอพี่ทำให้ฉันกินหน่อยสิอย่ามัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์สิเร็วๆ
ทำไม่เป็นน่ะ
เฮ้ย พี่โจ๊กพี่ย่างเนื้อให้ฉันกินหน่อยสิเอาความสุขสัก 80% นะ
ไม่อะขี้เกียจ
พี่เบนพี่เอากีตาร์มาด้วยไม่ใช่หรอพี่เล่นให้ฉันฟังหน่อยสิฉันอยากฟังอ่ะ
ไม่อะไม่มีอารมณ์
กูพลาดเองแหละที่ชวนพวกมึงมาด้วยอ่ะกูไม่น่าชวนมาเลย
ไปไหนอะ
จะไปรับเพื่อนพวกพี่ก็เชิญเล่นโทรศัพท์ไปเถอะถ้าเพื่อนฉันมาฉันก็มีง้อพี่แล้ว
เป็นผู้ชายเหรอ
ผู้หญิง ตามสบายเลยนะซินพวกพี่ฉันอะมันไม่สนใจหรอกเอาแต่เล่นโทรศัพท์อะเราก็ไปนั่งของเราไม่ต้องสนใจพวกมันนะ
มากันแล้วเหรอครับ คือพี่ก็ไม่รู้ว่าเรากับเพื่อนชอบกินอะไรอ่ะพี่ก็เลยทำสเต็กง่ายๆให้กินกินได้ใช่ไหมครับ
ว้าวมีแต่ของน่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่เมย์ก็ไม่เห็นจะแย่อย่างที่แกพูดเลยนี่
เอ้าแต่เมื่อกี้มันไม่เป็นแบบนี้อ่ะ
โห มีเล่นกีตาร์ด้วยอ่ะ
พี่ไม่รู้ว่าน้องๆชอบทานอะไรพี่ก็เลยทำหมูสะเต๊ะไว้ให้เป็นไงบ้างจ๊ะหอมหรือเปล่า
โห มีหมูสะเต๊ะด้วย
เออพี่ทำข้าวผัดอเมริกันเป็นด้วยนะอยากกินไหมครับเดี๋ยวพี่ทำให้
ไม่เป็นไรค่ะแค่นี้ก็พอแล้ว
Where you go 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 Where you go
เออเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวอาหารเย็นแล้วไม่อร่อยเรามากินอาหารกันก่อนดีกว่านะ
โห พวกพี่นี่เก่งจังเลยนะคะร้องเพลงก็เพราะแถมยังทำอาหารเก่งด้วยอ่ะ เมย์ฉันอิจฉาแกจริงๆเลยว่ะ
เออกินกันดีกว่าเนาะ
กินเยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวถ้าอาหารไม่ถูกปากเนี่ยบอกพี่นะเดี๋ยวพี่ไปทำมาเพิ่ม
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เปิดให้นะ
นอกจากหมูสะเต๊ะแล้วเนี่ยยังมีเนื้อแกะย่างด้วยนะครับ
อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมครับ สามารถ request เข้ามากันได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยถนัดทั้งเพลงสากลเพลงจีน อินเดีย แม้กระทั่งเพลงไทยใหญ่ผมก็ร้องได้นะครับ <laughs> request มาได้เลยครับ
ค่ะงั้นฉันขอคิดดูก่อนนะคะ
อ๋อเพลงนี้เหรอครับผมชอบมากเลยครับขอคิดดูของลาบานูนใช่ไหมครับ อ๋ออันนั้นคิดในใจอ๋อครับ
อะไรวะ ฮัลโหลที่รัก อ๋อถึงแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวเขารีบไป
อ๋ออ๋อที่รักในที่เนี้ยอาจจะหมายถึงเพื่อนสนิทก็ได้
ใช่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 เพราะว่าเมื่อก่อนก็มีเพื่อนสนิทเหมือนกัน เรียกที่รัก
พวกพี่ๆคะงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะพอดีว่าผัวฉันมารับแล้วค่ะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายนะ
นี่นางเมย์ เพื่อนแกมีผัวแล้วเหรอ
อ๋อ เฮ้ยพี่ป๊อปน้ำจิ้มหมดแล้วอ่ะเติมให้ฉันหน่อยสิ
หมดก็ช่างดิหากินเองดิไม่มีเว้ยไม่รู้
เออพี่โจ๊กหมูสะเต๊ะมันเย็นแล้วอ่ะพี่ไปอุ่นให้หน่อยดิ
ไม่ว่างเว้ย
เอาพี่แบงค์
ไม่ stop stop shut out stop your mouth โอเคหุบปากกูบอกให้มึงหยุดไง
ก็อยู่นี่ไง
เออ
กูมีตัวเลือกให้มึงเลือกอยู่สองทางหนึ่งเป็นร่างไร้วิญญาณนอนอยู่นี่สองกลับไปสู่โหมดกระตือรือร้นเหมือนเมื่อกี้เดี๋ยวนี้
อ๋อเดี๋ยวพี่เอาหมูสะเต๊ะไปอุ่นให้นะเมย์
อ๋อเดี๋ยวพี่ไปทำน้ำจิ้มเพิ่มให้นะเมย์เอาซีฟู้ดด้วยใช่ไหมล่ะ
Where you go Where you go Where you Where you go Where you go
กิน ร้องดิอยู่ทำไมเนี่ย กินดิกินกิน
ผมชอบมากเลยครับขอคิดดูก่อนขอคิดดูก่อนของลาบานูนใช่ไหมครับ อ๋ออันนั้นคิดในใจอ๋อ